สรวิศ วงศ์ประสิทธิ์
อยู่ตรงกลางพอดีเลย
สรวิศ วงศ์ประสิทธิ์หรือเซฟจากกรุงเทพมหานครวัย 24 ชายหนุ่มผู้มีเพลงคาราบาวเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต
สวัสดีค่ะ
ผ่านรอบ 18 คนมาพอได้นะฮะ
ครับผม
คิดบ้างไหมฮะทำไมเราถึงผ่านออดิชั่นมาได้
เพราะว่าเรารักคาราบาวแบบเต็มที่ที่สุดเลยครับผม
ฟัง
ทุกวันฟังทุกเกือบตอนตื่นนี่คือต้องฟังคาราบาวตลอดครับผม
แล้วนี่เอาจีวรไว้ที่ไหนครับ
ไม่ใช่ บอกว่าฟังทุกวันเนี่ยฟังมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่จำความได้ครับผม
ตั้งแต่จำความได้จะมาเพลงอะไรครับ
หนุ่มสุพรรณ2ครับผม ขอฝากหัวใจ ไว้อีสานให้ฟังของเป็นพยานไอ้หนุ่มไกลบ้านดันดนเดินทาง แบกนำความหวังอย่าให้พังดังครั้งที่ผ่านวาสนาข้าน้อยป่านั้นเห็นเพียงเงาจันทร์ก็เป็นบุญตา คล้ายถูกจองจำด้วยน้ำคำเจ้ากระนำบอยอกข้าปวดร้าวเป็นทาสน้องสาวเป็นเจ้าชีวา เป็นโซ่เตือนใจ ตรึงตราไว้เบื้องบาทน้องยาสารภาพบาปที่ผ่านมาว่าจอมใจจ้าข้านี้มันจน ดังนกน้อยบินล่องลอยลงฟ้า ว่ายเวียนวนใกล้ปลา ลงไหล ทาราหลัง โปรดช่วยเมตตา วิญญาณข้าพลัดหลงลืมรัง คำคืนหนาวเปล่าเปลี่ยวใจจังชื่นเพียงน้ำค้างพรมร่างกาย ขอฝากลำนำที่พรำจากชายบ้านอยู่สุพรรณเต็มมอบดวงใจแด่ที่ราบสูงจากที่ราบต่ำโบกโบยความฝันฝากลมพาสั่งฝากฟ้าครามลำของจ้าฟังข้าขับขานรักสาวอีสาน เปรียบปานหัวใจ
ทำไมเลือกเพลงนี้คุณเซฟ
ก็คือเพลงคาราบาวส่วนมากจะมีไม่ค่อยมีความรักเยอะของหนุ่มสาวจะเป็นพวกการเมืองปรัชญาหรือว่า ความเป็นไปในสังคม แต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงรักของคาราบาวที่แบบเป็นชายกับหญิงเนี่ยมันสวยงามมากๆเลยครับผม รักทรหดสอง
ผมจำแทบไม่ได้มันอยู่ในชุดไหน
ทับหลังครับผมชุดที่9
ชุดที่9เป็นเพลงที่เท่าไหร่
อ๋อ
จำไม่ได้
ประมาณเพลงที่8หรือที่9นี่แหละถ้าจำไม่ผิด
หันมาถามป่าเทพป่าเทพจะรู้ชุดที่เท่าไหร่ครับป่าครับ
ผมไม่รู้เหมือนเขานั่นแหละครับ
เป็นเพลงท้ายๆนะครับผมของอัลบั้มครับผม
ครับผมก็ถ้าคุณไปร้องที่เทียนเอ็นเหมินนะที่ประเทศจีนได้เลย
ที่ไหนนะ
เทียนอันเหมินเลยเหรอป่า
ที่เทียนอันเหมินได้เลย
เทียนอันเหมิน
action ท่าทางนี่เหมือนน่าจะร้องเพลงเชียนหมี่มี่อะไรพวกนี้ action เสียงร้องก็ตั้งแต่ถ้าร้องเชียนหมี่มี่ได้ที่หนึ่งเลยล่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่อ้วน
ดนตรีบลูส์ มันเป็นเพลงที่ต้องใช้อารมณ์มากกว่านี้ มันต้องเค้นอารมณ์ให้มันเศร้ามากกว่านี้ของเราพยายามที่จะเน้นน้ำหนักแต่ว่าพอเราเน้นน้ำหนักที่จังหวะตกมากเกินไปกลายเป็นดนตรีเราเพี้ยนเสียงร้องเราเพี้ยน ลำโค้งจ้าเนี่ยต้องท่าครับครับบางทีมันไม่ตรงคีย์
ลำโค้งจ้า
จ้าจะอย่างนั้นเลยป๋า ยังคำสุดท้ายอย่างเปรียบม่านหัวใจเงี้ยพอลากเสียงยาวปั๊บตอนท้ายมันห้อย
ห้อยด้วยนะ
พ่อไวยพจน์ครับ
วันนี้ลูกร้องขาดอารมณ์เพลงไปนิดหนึ่งแล้วก็อักขระไม่ค่อยชัดเจนเป็นบางคำอย่างไรวิญญาณนะวิญญาณวิญญาณมันฟังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ พลังเสียงดีนะแก้วเสียงดีสำเนียงดีโดยรวมแล้วก็ขอให้
โชคดี
พี่ดุค่ะ
ผมก็คิดว่าน้องก็ทำดีที่สุดนะครับแต่ว่า ต้องระวังนิดนึงก่อนจะขึ้นสูงจะพีคเนี่ย สูดลมหายใจเขาเยอะก่อน ดังนกน้อยแบบต้องแบบเต็มที่เลยพอเราลืมหายใจตรงนี้พับมันจะหย่อน เสียงตกท้องช้างทำให้เสียคะแนนมาเยอะเลยอย่างพี่ออดเห็นเขียนเลยเพชรพี่ออดได้2 คะแนนเองไง
การแอบดู
ทำไมน้อยจัง
แต่ฟัง
ประท้วงครับลอกข้อสอบครับ
รวมๆแล้วน้องทำได้ดีมากครับผมขอชมเชยครับ
ครับสวัสดีครับ คุณเซฟครับ เลือกเพลงได้ดีฮะผมเพลงนี้ผมชอบอยู่แล้ว ถ้ายังไงก็ผมคิดว่าน่าจะโชคดีนะฮะ
น่าจะโชค
ขอบคุณมากผมสาธุครับผม
ก็ยังมีความหวัง
ไม่รู้นะ ว่าจะได้เข้ารอบหรือเปล่า
ครับผม
ผ่านออดิชั่นมาได้รอบนี้โชคดีแล้วได้ร้องเพลงให้คาราบาวฟังเดี๋ยวเราฝากอะไรไปถึงคนทางบ้านไหมครับ
ก็ฝากติดตามรายการนะครับผมรายการดีๆครับผมแล้วก็ชุมทางดาวทองก็เป็นรายการที่ดีแล้วก็ยิ่งเป็นตอนคาราบาวครับผมก็น่าติดตามครับผมลุ้นกันครับผมเชียร์กันต่อไปครับผม